สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่อู่หรรษานะคะ สวัสดีไปยังลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะ เราพามาชมรถสวยๆนะคะ ที่สร้างขึ้นเสร็จใหม่เลยค่ะลูกค้ายังโสดด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนอยากรับรถคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ก่อนจะปีใหม่นะคะ รับกับปีใหม่นี้ได้เลยนะคะ ก็เช็คระบบไฟเช็คแอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะคันนี้เป็นฮีโน่หน้ายักษ์ตอนเดียวค่ะลูกค้าเครื่องของคันนี้เป็นเครื่อง Jo7C ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นคัสซีไทยพร้อมใช้งานพร้อมทะเบียนนะคะ อยู่ที่ 720,000 บาทค่ะลูกค้ายังโสดนะคะ รอเจ้าของรถคันนี้นะคะ มารับน้องกลับไปดูแลอยู่นะคะ ก็ฝากถึงลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ ที่มองหารถดำรุ่นนี้ไปไว้ใช้งานค่ะ ทางอู่ของเรานะคะทำขึ้นเสร็จใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบคันกันค่ะ คันนี้นะคะทำขึ้นมาเป็นสีเขียวมะนาวค่ะ โทนเข้มนะคะ ลูกค้าสวยเลย ติดเป็นฟิล์มดำค่ะ อะไหล่ชุดแต่งก็ตามภาพที่เห็นนะคะ ลูกค้าเพิ่มเติมมาให้คือบังฝุ่นหน้าค่ะ สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ สเปคกระบะค่ะยาวอยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ รวมฝาท้ายค่ะ เสา80นะคะระแนง2ตัวค่ะ ส่วนตัวฝาข้างนะคะอยู่ความสูงอยู่ที่50เซนค่ะ ลูกค้า ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ เสียงเครื่องเงียบมากเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างสำหรับรถคันนี้นะคะ สีสวยมาก สำหรับภายในนะคะ ก็หุ้มเบาะเรียบร้อยซักล้างเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าเบาะตัวนี้เป็นแดงกลางขอบดำนะคะคันนี้เป็นเบาะเรียง3ตัวค่ะ เราก็หุ้มให้ทั้ง3ตัวเลยนะคะลูกค้าภายในสวยวิ้งวับเลย ตามนี้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ เสียงเครื่องเงียบมากเลยค่ะ ก็จะดังนิดนึงนะคะ ถ้าฟังไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันกันค่ะ ท่อนะคะ เราใส่เป็นท่อพักฮะ แล้วก็เป็นเอสเลดไทเทให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันบ้างค่ะ ตัวนี้เนาะ สำหรับเครื่องธรรมดานะคะ ก็จะใส่เป็นท่อพักฮะม้ามปูให้นะคะ เสียงก็ จะ ดังๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าลั่นๆกันไปเลยนะคะ ดูข้างๆเต็มคันกันค่ะ ตัวนี้เป็นเขียวมะนาวนะคะ ลูกค้าเล่นลายเพชรเลยค่ะ ลายของทางอู่จะเป็นลายนี้นะคะ ส่วนมากค่ะ ลูกค้า ท่อเป็นเอสเลด4นิ้วค่ะ คัสซีใหญ่ๆสวยๆนะคะ หน้าประมาณ9นิ้วค่ะ ลูกค้าเงาวิ้งวับยันคัสซีแล้วก็ สีรถเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพาดู รอบๆคันกันค่ะ บังฝุ่นหลังเต็มพื้นแบบนี้เลยนะคะ หูช้างคู่ด้านท้ายนะคะไฟส่องแผ่นป้ายนะคะ เราก็ติดให้ลูกค้าทุกคันค่ะ ถังน้ำมันของคันนี้ก็มาที่ความจุอยู่ที่100 ลิตรนะคะ ก็ฝากถึงลูกค้าและก็ FC ด้วยก็แล้วกันค่ะ ถ้าท่านไหนได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะเรามาอัปเดตฮีโน่หน้ายักษ์นะคะ เครื่อง Jo7c รถคันนี้เป็นคัสซีไทยนะคะสำหรับคันนี้ก็ยังโสดค่ะ เช็คล้างระบบแอร์ระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ รอล้างทำความสะอาดลงแว็กอีกรอบนึงนะคะ ราคาพร้อมใช้งานอยู่ที่ 720,000 บาทค่ะ พร้อมทะเบียนค่ะลูกค้า ถ้าท่านไหนมองหาอยู่สนใจอยากรับไปไว้ใช้งานก็มาดูคันนี้ได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมก็แล้วกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ